กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตอีกแล้วนะมา <laughs> วันนี้มากับที่ทุนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะ อืม ก็รอบเมื่อคืนที่แล้วก็สาดยับกันไปแล้วกันขอเริ่มที่ bet สี่บาทก่อนแล้วกันนะกับสามสิบฟรีสามสิบหมุนนะสามสิบ auto โอเคเฮ้ยวายมาเคจังหวะนี้เอ้ยได้อยู่ออกตัวกระชากอยู่นะทำลูกมาดีนะทำเครื่องมาใหม่นะไหลลื่นจริงๆเลย จังหวะนี้เจมาหรือเปล่าช่องสามเจมาจังหวะนี้ก็ไหลกันไม่ต่อโอ้โหไม่มีอะไรต่อวะ โอ้ มา ไม่เป็นไรนะยังเหลืออีกยี่สิบ ที่เราจะปั่นหลอกล่อมันนะมันเป็นทริคนิดนึง ปั่นให้รู้ว่าเราปั่น <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรต่อวะเนี่ยโอ้โหคิวสามมาช่องแรก โอ้ขวยไม่เข้าเฮ้ยสิบช่องสาม มาช่องสองกันเยอะแยะที่หายลงมาทำไมอืมมากันโดยไม่ได้นัดหมายนะ หมายจะเสียใจไหมเนี่ยทำไมไม่นัดหมายมาด้วยนะโอ้โห มาเฮ้ยหน้าม่วง ไอ้ม่วงเออเรียบร้อยได้อยู่มา เออทีละนิดทีละหน่อยก็เอา มาจบไปแล้วนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเท่าไหร่นะขอขยับไปที่แปดบาทก็แล้วกันนะ อยู่ไกลจริงๆเลยวายเนี่ย คิวมาหรือเปล่าคิวไม่มานะตามกล็อกโอ้โห scatter สามตัว เอ no holy shit <laughs> เฮ้ยอย่าเกลือนะขอร้อง วันนี้เกลือมาสองรอบแล้วนะเอ้ย เกลือมาสองรอบแล้วนะเว้ยวันนี้ หมดไปเกือบสองพันแล้วนะ หืมเฮ้ยไม่เข้า มา เติมแล้วเติมอีกเอ้ย ตั้งแต่พอมันปั่นเข้ามันก็ต้องเข้าแล้วโอ้โหหมดไปเยอะแต่ได้นิดเดียว โอ้วายอุตส่าห์มาสองตัวอะไรวะ เจดิ โอ้ยนาเขียวก็ได้อยู่เป็นวายอย่างนี้เจต่อเลยกระชากออกตัวเออ เฮ้เคมาโอ้โหเอ โอ้ เฮ้ยเคช่องแรกได้ไหม เฮ้ยสิบก็ได้มา อะไรต่อวะเนี่ยเคช่องแรกก็มาดิเอ้ย โอ้ย มาดิไอ้เหี้ย ขอสัก หนึ่งเออมา ยังมีให้ลุ้นอีกเว้ยนึกว่าหมดแล้ว ขอสักดอกแน่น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 เอ้ยสิบไปดิเออไอ้เหี้ยมา ไม่มาตอนนี้มึงจะมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห มาไม่มาสรุปมาไม่มา โอ้โหเหี้ยเอ้ยไม่มา โอ้โห แล้วหมาบ้านกูเห่าอะไรที่วะเนี่ยโอ้โหเอ้ยวายจังหวะนี้เออมา บ้าไปเออ โอ้ขออภัยในเสียงหมาเห่าไอ้เหี้ย หมาเห็นผีหรือเปล่าวะ เออแถวบ้านแถวบ้านผมมีผีเอ้ยโอ้โหไงล่ะผีไหมล่ะมึงทีนี้ผีจับยัดโอ้โหมาทีห้าตัว โอ้ เอาดิ มา ขอแบบหนักๆแน่นๆหน่อยแล้วกันนะมา สิบมาจังหวะนี้เคหรือเปล่าเค ผีจับยัดหน่อยดิผีจับยัดเหมือนเมื่อกี้ดิ ยังไงดี ขอสักหน่อยแล้วกันโอ้โหหน้าเขียวหน้าเขียวโอ้โหไม่มีว่ะไม่มีลุ้นเลยว่ะโอ้โหห้ารอบสุดท้าย อย่าบอกว่าเหงานะ โอ้โห เฮ้ย ขอหน่อยได้ไหมเนี่ยขอหน่อยได้ไหมนี่ขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหมโอ้โหเอ้ย ห้าตัวมึงให้กูยี่สิบแปดบาท ถามจริง โอ้โหไม่มา เครื่องชักร้อนแล้วขอหน่อยแล้วกันมา ขอกำไรไม่ได้ก็ขอทุนคืนหน่อยแล้วกันนะโอ้โหเหี้ยจะได้ไหมนะเฮ้ยเคสวยจังหวะนี้มีอะไรให้ต่อไม่มีวะหน้ามันไม่ค่อย พอมันแตกไปแล้วตัวที่ตกลงมามันมันคู่กันไม่ได้อะเหี้ยมันไม่ได้ ไม่ใช่แก๊งเดียวกันนะเออ ทำไมวะ เฮ้ย หน้าทองไว้ช่องสามนะอืม อยากจัดเลยไอตัวแพงเนี่ย หน้าเขียวมาโอ้โห โดนตัวแพงๆให้หน่อยสักทีดิ เจมา เออ หน้าเขียวไม่ได้วะ ขอขยับไปที่เบสสี่สิบแล้วกันนะมา เฮ้ย หน้าเขียว โอ้ย เรียบร้อยเข้ากรอกแล้วก็อะไรต่อวะเนี่ยวายมาขนาดนี้หน้าชมพูเออมาดิ แล้วก็โอ้โห อย่างเหงาไว้หน้าเขียวช่องแรก สิบลงมาเป็นแถวเลยเป็นแถวเป็นตับเป็นแนว ลุ้นอะไรหน่อยก็ไม่ได้เลย มา ยังมีโอกาสสำหรับเราโอ้โห ขอหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้มึงเข้าแล้วมึงไม่แตกให้ขอตานี้หน่อยแล้วกันนะแบบ โอ้โห ห้าตัวได้ยี่สิบแปดบาทก็เหี้ยแล้ว เออ เจ เออ หน้าเขียวมีไหมตกลงมาช่องแรกหน้าเขียวโอ้โหคู่กับวายสวยจัดเลยโอ้โหวายมาจังหวะนี้เคไปอีกหนึ่งแถบ สองพันแปดเบาๆนะไม้แรกมา เก้ารอบนะอีกเก้ารอบเก้าไม้นะ โอ้โห มาห้ารอบสุดท้ายนะขอแบบแน่นๆหนักๆหน่อยแล้วกันนะเคมาเคเอ้ยสวยเรียบร้อยเป็นวายอย่างงี้อะไรต่อวะเนี่ย นาเขียวเออ ฟ้าโอ้โหนี่นาฟ้าไม่ถึงว่ะ มันไม่มาว่ะ มันไม่ตกลงมาให้ว่ะเอ้ยมาห้ารอบสุดท้ายมา ห้ารอบสุดท้ายสิบป่าเข้าไปหน้าเขียวตกลงมา หน้าเขียวตกลงมาโอ้โห โอ้โหเจตกลงมาผิดช่องว่ะเทน่าจะตกช่องสามนะมันตกมาทำไมช่องแรกวะเฮ้ยขอเพิ่มได้ไหมอือไม่มีลุ้นเลยกู อ่ะอ่ะเอออ่ะ มึงไม่ต้องลงมาหยอกกูหรอกโอ้ยเนี่ยกูรู้ยังไงก็ไม่ได้ มาถือว่าได้กำไรนะโอ้โหได้กำไรมาสองพันก็พอแล้ววันนี้ โอ้ อ่ะถอนกันดีกว่าเรา ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนนะหากใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะสวัสดีครับ